ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นตัวคาเมกกันนะครับ ตัวคาเมกนะครับใน patch ที่ผ่านมานะครับ ได้รับการ buff มานะครับนั่นคือสกิล Water Spout นะครับ แล้วก็สกิล Rapid Spin นะครับ Water Spout นั่นคือสกิล พ่นน้ำนะครับ ที่คล้ายฝนตกลงมานี่นะครับ เขาไม่ได้ buff ความแรงมาครับ แต่เขา buff มาเพื่อให้มันใช้กับท่า Rapid Spin ได้ดีมากขึ้นนะครับ จากเมื่อก่อนนะครับที่เราเมื่อเราใช้ Rapid Spin นะครับ แล้วก็กดท่าพ่นน้ำอีกครั้งนะครับ มันจะใช้ได้แค่ นิดเดียวนะครับ แล้วก็ จะใช้ไม่จบท่าของ Rapid Spin นะครับ ตอนนี้เขาก็ปรับมาเพื่อให้มันใช้ได้ถึง จบท่าของ Rapid Spin เลยนะครับ นั่นจึงทำให้ท่านี้นะมี damage สูงขึ้นมากนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มอัตราการยิงออกไปต่อฮิตนั้นเยอะขึ้นนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะใช้ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หมดนะครับ แล้วเราก็ต้องโจมตีต่อเองนะ แต่ตอนนี้เขาปรับมาเพื่อให้มันใช้ได้ตลอดระยะเวลาของ Rapid Spin เลยนะครับ ส่วนวิธีการทำให้ damage จากท่านี้นั้นเยอะขึ้นนะก็ เราจะใช้ท่า Water Spout ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย Rapid Spin นะครับ แล้วก็กด Water Spout อีกครั้งนะครับ มันก็จะทำให้ท่านี้ได้ damage ที่สูงมากนะครับ เพราะว่าตัว Rapid Spin เนี่ยมันจะ reset cooldown ของท่าหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hydro Pump หรือว่าท่า Water Spout นะครับ มันก็จะ reset cooldown ทันทีนะครับ เมื่อเราลงไปหมุนนะ ส่วนทางไอเทมของตัวคาเมกในสายนี้นะครับ ก็จะใส่เป็นสาย damage ไปเลยนะครับ จะไม่ใช่สายปกติเหมือนท่า Hydro Pump กับท่า Surf นะครับ สายนั้นจะเป็นสายที่ ช่วยเพื่อนหรือว่าทำ CC ให้กับทีมนะครับ แต่สายเนี้ยผมจะเล่นไปทาง damage นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะเล่นยากกว่าปกตินะครับ เพราะว่าตัวคาเมกนั้นจะบางมากๆนะครับ คือโดนลุมประมาณ 2 ตัวก็อาจจะตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นสายนี้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เวลาเราจะ เดินไปฆ่าศัตรูหรือว่าเดินไปดังป้อมของเขานะครับ ทีแรกผมจะใส่เป็น Choice Specs นะครับความสามารถของ Choice Specs นะครับ เมื่อเราใช้สกิลโจมตีใส่ศัตรูนะครับ มันจะสร้าง damage เพิ่มเติมขึ้นมาอีก1ครั้งนะครับ สมมุติเราโจมตีไป100ใช่ไหมครับ มันก็จะมี damage เด้งขึ้นมาอีก100เป็น ความสามารถของตัว Choice Specs นะครับ ซึ่งความแรงของความสามารถนี้นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นตาม พลังโจมตีพิเศษของเรานะครับ ยิ่งเรามีเยอะก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับ ส่วน Wide Guard นะครับ หรือว่าแว่นผู้รอบรู้นะครับ ก็จะเป็น บวกพลังโจมตีพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีก 7% นะครับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยใครจะใส่เป็น Buddy Barrier หรือว่า Score Shield ก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมเอาเป็น Score Shield นะครับ เผื่อไว้ เราใช้ Ultimate แล้วเราก็ไปชูตใส่ป้อมเขาได้นะฮะแต่เราก็จะไม่โดนขัดระหว่างชูตนะครับ ถ้าใช้ Buddy Barrier เนี่ยจะทำให้เรามีเกราะเวลาเราใช้อยู่ใน Move แต่ว่าจะไม่สามารถไป dunk แล้วก็ไม่โดนขัดได้นะครับ โอเคครับ ทั้งไอเทมแล้วก็สกิลของตัวคาเมกก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะไปดู gameplay นะครับว่า วันนี้ผมจะเล่นคาเมกออกมาอย่างไรนะครับ หรือว่ามีเทคนิคอย่างไรในการเล่นบ้างนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้กด sub เนี่ยก็ไปกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และเพื่อไม่ให้การรอช้าก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ วอนเล่น support วะ เราเจอแต่คนใน stream เดียวกันไหมเนี่ย เขาไม่เล่นไอ้นี่แล้วเหรอ คาริกี้ของเขาอุตส่าห์ซื้อกินมาแพง เอาปิกาจูรีบตีจังเลย จะบอกให้ไปชูดอะ โอ้โหไล่ไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะตายเพราะ ไปกดดันเขาอีก เมื่อกี้ก็ตายเพราะไปกดดันเขา กระโจอยากเวล4ปะเนี่ย โอ้โหแล้วไม่เวล4พี่รอรัดแต่ถ้าคีปไม่ได้ ไงครับยังไงครับ จะมาสู้กับ เมนเต่าเหรอ อะไรมันข่วนไปหมดเลยวะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้คอยริวไม่ค่อยเก่งแล้ว ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ ถึงแม้ตัวใหม่มามันจะโหดกว่าก็เถอะ ได้คีย์พวกตัวเลยปะ กระโจกคีย์ไหมอยากไว้6ไหม เอาได้อีก เขาดักป้อมนะ เราจะไม่ตีเขา ผมเลือดน้อยด้วยเด้ไม่ได้ของแท้งมา กระโจถอย นกไม่แกล้งล่างเหรอมาบนด้วย เห็นกูอีก อยู่บนนะ โอเคได้หมด แต่ว่าคนอื่นได้ผมไม่ได้ เดี๋ยวลงไปช่วยล่างดีกว่านะครับ ให้กระจูฟาร์มไป เฮ้ยล่างแกแตก โอ้ผมยังไม่เวล9เลย โอ้โห โหแล้วมากดตอนนี้ คือจูลงมาไหมมันมากันหมดเลยวะ ไม่มาสงสัยต้องคุมเชิงซะแล้ว นั่นไงผมบอกแล้วเขาลา object เก่ง เขาเวล9เลยใช่ไหมเนี่ย ไม่มี จะตาย เอ๊ะเอาได้นะ มี warp ไหมสายอะไรเนี่ย เห็นอีก warp นี้มันไม่ไปไหนอะเด็มัน warp อยู่กับที่ ช่วยบนดีกว่านะครับ เอามันได้บอ skin อียิปต์ใช่ 1,400อ๋อ skin ใหม่อะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเลย ถ้า warp ก็ไม่ขยับเลย warp แบบยืนตรงๆ โอ้ผมจะไม่ warp ไม่ ulti ก็ไม่ได้ก็ตายไอ้นี่ เกือบตายแล้วนะ เอานกยังไงโอ้โหเลือดมีแค่นั้นไม่ตี โอ้เอา support เนาะ ผมน่าจะเก็บ ulti ไว้ตรง object นั่นเนี่ยเสียดายวะ กำลังจะไปครับ ถอยมาก่อนไหมครับ Attacker เอาตายอีก เอาไว้เล่นสายนี้ด้วยนะ มีอันติด้วยอ๋อ โอ้โหอันติโดนแล้ว เขากำลังจะอันติในไม่ช้า โอ้โหเก็บหมด ไปละชูละ ได้หมดเฉยลาช็อต ตอนนี้ทุกคนพิมพ์ยาวมากครับ สายปลากระดูก ที่เก็บหักสบายอะไรครับ โอ้ดันไปนู่นแล้วอะ ไปซะแล้ว เลือดไม่มีเลย ถ้าเลือดมีก็อยากจะเล่น นักสะสมตัวยง เก็บทุกสกินเลยปะเนี่ย ถอยไหมฮะ ผมเวล14ได้นะจะดีมาก เขาเก็บไปยังเก็บไปหรือยัง อ้าวตาย แอคแท็กเกอร์เหรอโกงกับเราอะ อันนี้เปิดทำไมฮะ เก็บไคริวก่อนนะสบายเชื่อผม แล้วจะตายวะ เออ ได้ไคริวเปล่า เขาชูดด้วย ขอมีเกาะ กำลังจะตายกำลังจะตายกำลังจะตายหมายถึงผมเนี่ย เดี๋ยวไปก่อนกลับบ้านก่อนเลือดหมด ตีทันเดอร์ใหญ่เลย แอปโซ โดนลัดแน่เลยอ่ะ ผมว่าแล้ว รีบปิดทางมา ถ้าบานะไม่รีบยิงนะมันน่าจะแบบคุมเชิงหน่อยงั้น skill ผมไม่เหลือเลย ฆ่าเขาให้หมดผมเราจะชนะถ้าฆ่าเขาหมด ไม่มีใครมาช่วยฆ่าเลยเว้ย โอ้โห
5, 4, 3, 2, 1. Time's up.
เรียบร้อย โดนไปเยอะนะเมื่อกี้ อ้าว อ้าวแต่ชนะ ด้วยคะแนน200ของผม โอ้นึกว่าจะแพ้ซะแล้ว โอ้โหชนะตอนสุดท้ายเลยแล้ว ได้คะแนนนิดหน่อยแหละ30คะแนนป่ะเออ30คะแนน เออนั่นได้48ชนะเฉย นึกว่าจะแพ้ข้างเขาก็ไม่ไปชูดเลยนะคือแบบหวังว่าจะชนะแล้วคืออะไรทันเดอร์ชูดเยอะ วันนี้คิวไป9ผมบอกแล้วเมนเต่าฮะ damage 75,000นะครับที่ทำไปในตานี้นะครับ 28% เลยนะคือแซงหน้า attacker 2ตัวแล้ว เกมนี้ไม่ต้องเป็น attacker ก็ได้นะ แบบไร้ค่าดิวแรนดอนแล้วอะ